สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเด้อค่ะเด้อเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida เจ็ดแปดเก้า แอด Thida เจ็ดแปดเก้าเด้อค่ะเด้อช่องของเฮาให้ไพ่เล่าเรื่องเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะจ๊ะนะคะแม่หมอสายห้าสายมูสายปวงจ้านะคะ มูแล้วก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรับรองชีวิตปัวปังอลังการงานสร้างนะคะใครสนใจสินค้ามูโปรซื้อของแถมดูดวงนะคะไม่ว่าจะเป็นหินนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์พ่อพระพิฆเนศไขว่ชิงช้าหรือเป็นเทพอินเดีย องค์พ่อพระพิฆเนศพ่อศิวะพระแม่ทุรคาพระแม่กาลีนะมาจากอินเดียเลยนะของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลุกเสกแล้วเรียบร้อยสั่งตรงแกะเป็นชื่อของคุณแล้วก็ทำพิธีเป็นชื่อของคุณใครสนใจก็ทักมาจ้ะนะคะส่วนเป็นของไทยก็หินแท้นะคะ กำไรพญานาคของของไทยเราเนาะนะคะแล้วก็เป็นหินแก้ชงหินเสริมดวงหินพระธาตุแก้เบี้ยแก้เราก็มีใครสนใจแบบไหนเราก็ทักมาแล้วกันนะคะแล้วเราก็มีนะคะ ของแถมให้อีกมากมายนะผู้ใดสนใจอีหยังก็ทักมาแล้วกันนะมีซื้อของแถมๆอีกเยอะแยะมากมายนะผู้ใดสนใจแบบใดบูชามีแถมพร้อมแถมอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายเอาเป็นว่ามักแบบใดจัดไปตามนั้นค่ะนะคะ ฉะนั้นใครอยากได้ของไทย ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมทั้งไทยและอินเดียเราก็มีมาจากต่างประเทศเลยเอาไว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำยานนะคะน้ำมันหอมระเหยอย่างเงี้ยมาจากต่างประเทศของแท้ผู้ใดสนใจก็ทักมาเอาเป็นว่าเรามีโปรซื้อของแถมดูดวงหรือใครอยากดูดวงฟรีเราก็มีนะคะแม่หมอให้กำไรลูกค้ากลับด้วยเช่นเดียวกันนะฉะนั้นนะคะผู้ใดชอบแบบใดจัดไปค่ะแม่หมอได้หมดนะคะเอาเป็นอันว่านะคะขอบพระคุณทั้งใหม่และเก่าผู้มีอุปการะคุณและเทวดานางฟ้าของแม่หมอนะจ๊ะในการติดตามนะคะและคอมเมนต์ขอบพระคุณทุกๆคนเลยนะจ๊ะเอาเป็นว่าเข้าเรื่องกันเลยจ้ะมื้อนี้เวลานี้เข้าใจภัยเราเรื่องในหัวข้อ คนที่เงียบใส่คุณอยู่ดีๆก็ทักมาซะงั้นนะคะเขาต้องการอะไรจากคุณหนอวาสันนึกถึงหน้าเขานะ เรามาดูพลังงานเขาเลยนะคะว่าคนคนนั้นอยู่ดีๆก็ทักมาเนี่ยนะคะ เป็นผู้ใดและตรงใจตรงกับคุณไหมอะไรใดๆเรามาดูกันนะจ๊ะขอดูพลังงานหน่อยจ้ะของเขาเป็นใครเอ่ยนะคะ แฮงแมนนะคะเป็นคนที่มีความมั่นใจเป็นคนรักเก่าแฟนเก่าคุณได้นะคนที่จบกันไปแล้วคนที่มีประเด็นกันคนที่อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบก็ได้หมดนะ ออกจากชีวิตคุณไปแล้วนะคะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในชีวิตคุณแล้วแล้วอยู่ดีๆก็ทักมานะคะ คนคนนี้ Seven of Cups นะคะกรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำเป็นคนที่ มีเสน่ห์แรงวาสันนะคะ เป็นคนที่เจ้าชู้ได้ เป็นคนที่มั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าตัวเอง เป็นบุคคลที่ใครๆก็หลงไหล ประมาณนั้นหรือมีตัวเลือกเยอะนะคะ ไม่เลือกคุณตอนนั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีตัวเลือกเยอะ หรือไปเจอคนอื่นดีกว่าหรือไปเจอคนอื่นที่ดูมีเสน่ห์ดึงดูดได้มากกว่าประมาณนั้น พร้อมไปพร้อม move on พร้อมมีคนอื่น หรือรักสนุกแบบบ่ผูกพันก็ได้นะจ๊ะประมาณนั้น แต่ตอนนี้กลับอยากได้คุณเบิ่งนะ เพราะคุณอาจจะดูสวยขึ้นก็ได้ อันนั้นค่อยว่ากันนะจ๊ะ เรามาดูต่อค่ะ ขอดูพลังงานเขาอีกเป็นยังไง Strength ราศีสิงห์เขาเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ว่านะคะ ใครๆก็สยบอยู่ที่เขาประมาณนั้นล่ะ <laughs> พลังงานเลิศหรูดูแพงด้วยเก่ง strong นะคะ เป็นคนที่หาคู่ยากนะ เป็นคนที่เลือกเยอะก็ได้นะคะ เป็นคนที่ เลือกเลือกสเปคของเขาอ่ะ อาจจะต้องตรงสเปคของเขา ไม่ได้เกี่ยวว่าคนที่เข้ามาเก่งบ่เก่งบ่ใส่ประเด็น แต่คนคนนั้นเขามีสเปคของเขาไม่เหมือนไผประมาณนั่นแหละ Strength ราศีสิงห์เป็นคนที่เก่งจริงทำงานเก่งหาเงินเก่งนะคะ เป็นคนที่ เดินทางบ่อย แล้วก็แน่นอนหาคู่ยากนะคะ Nine of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะ เป็นคนที่ เจ้าชู้มีเสน่ห์กริมกลุ่มได้หมดนะคะ ว่าง่ายๆคนเจ้าชู้ก็คือคนเจ้าชู้อะค่ะเฮ็ดหยังก็บ่ได้เนาะ คนเจ้าชู้ทำอะไรก็บ่ได้นะคะ ฉะนั้นถ้าคุณจะดีกว่าคนเจ้าชู้อะต้องมั่นต้องต้องต้องทำใจแล้วว่า นะเอาบ่อยู่ดอกนะคะ คนเจ้าชู้ก็คือคนเจ้าชู้เฮ็ดจั่งใดก็เจ้าชู้อะค่ะ ประมาณนั้นนะคะมาทีนี้เรามาดูต่อนะคะ ว่าพลังงานของเขาเป็นจังไดเนาะต่อนะคะ ถึงถึงอยู่ดีๆก็อยากติดต่อมานะคะ เป็นคนที่หนุ่มสาวเจ้าสำราญได้เหมือนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนมาดูพลังงานเขาอีกนะ ขอเบิ่งอีกจักหน่อยนะคะสี่ใบนะคะ พลังงานของเขาเป็นอย่างไรอีกนะ ขอดูไพ่ใบต่อไปจ้ะ Devil ราศีมังกร เป็นคนที่เจ้าชู้แหละรักสนุกแบบว่าผูกพันนะคะ เป็นคนที่เจ้าชู้ตัวจริง ตัวพ่อตัวแม่ตัวมัมเลย เป็นคนที่ต้องบอกว่า ชอบ one night stand ชอบแบบฉาบฉวย ชอบรักที่แบบไม่ผูกพันได้หมดนะคะ คือตัวเขาเองตอนที่คบกับคุณก็กะว่าอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้คิดอะไรเยอะเกินนั้น แค่ต้องการเรือนร่างต้องการ ความอารมณ์ทางเพศหรืออะไรใด ๆ คือมุมมองของเขานะเขาก็ไม่ได้ว่าเขาผิดนะคะ เขามีความรู้สึกว่าตัวเขาเองอะเป็นแบบนั้นเขาชอบแบบนี้ แต่อาจจะไม่ได้บอกคุณไงประมาณนั้นนะคะ Devil ราศีมังกรนะ มาต่อค่ะ Ten of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร แต่แน่นอนเป็นคนมีตังค์ มั่นใจว่าตัวเองสวยหล่อเลือกได้มีตังค์พอมีเสน่ห์พอประมาณนั้นนะคะ ก็สมกับคำว่ามั่นใจล่ะค่ะนะคะมีดีที่รวยนะคะ เลือกใครก็ได้นะคะ มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยเจ๋งสุดนะคะอาจีผู้ใดก็ติดนะคะ เพราะว่ารวยเนาะก็ต้องธรรมดาต้องเข้าใจคนรวยอะค่ะ คนรวยเฮ็ดหยังก็บ่น่าเกลียดประมาณนั้น เขามีความมั่นใจแบบนั้นนะคะอ่ะต่อค่ะ Page of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะ แต่เขาก็มั่นใจนะคะว่าตัวเขาเองเลือกได้ หรือตัวหรือคุณกับเขาเนี่ย เป็นคนที่มี energy เก่งด้วยกันทั้งคู่ แต่คุณอาจจะเป็นคนที่รักความชัดเจน เป็นคนที่รักอยากได้ความชัดเจนแต่เขาให้คุณไม่ได้อะคุณเลยไม่อยากคบกับคนเจ้าชู้ก็ได้นะเพราะไพ่ขึ้นมานะคะ บ่งบอกถ้าคนคนเก่งต่อคนเก่งมาพอกันนะ เก่งต่อเก่งมาพอกันอีกคนนึงเจ้าชู้อีกคนนึงบ่เจ้าชู้อีกคนนึงต้องการความชัดเจนแต่อีกคนนึงให้บ่ได้ก็ไปกันบ่รอดประมาณนั้นนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นต้องเป็นแบบนั้นนะ คนนึงอยากได้ความชัดเจนอีกคนนึงบ่อยากได้ก็ไปกันบ่ได้ประมาณนั้นนะคะ มาต่อค่ะขออีกหนึ่งใบพลังงานของเขานะ Temperance นะคะ ความสัมพันธ์เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือเขากำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณได้หมดไพ่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อยากเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณอยากได้คุณอยากกลับมา หรือคุณดูสวยขึ้นดูหล่อขึ้นดูเปลี่ยนไปก็ได้นะเขาถึงอยากกลับมา เหตุผลจิปาถะของแต่ละท่านนะคะ แต่แน่นอนที่สุดถ้าทักมากลับมานั่นหมายความว่าคุณต้องมีดี คุณต้องดูสวยขึ้น คุณต้องดูมีเสน่ห์ขึ้น คุณต้องดูดีกว่าเดิม คุณต้องรวยกว่าเดิม คุณต้องมีเหตุผลหนึ่งสองสามที่เขาอยากได้จากคุณบอสันเขาสิกลับมาอย่างละจ๊ะนะทุกคนนะคะ กลับมาเพราะอยากได้สิ่ง ถ้ากลับมาหาคนเก่ามีอยู่ไม่กี่ประเภท อยากกลับมาเล่นเกมอีกครั้งหนึ่งหรืออยากได้ผลประโยชน์จากคุณอีกครั้งหนึ่ง ส่วนคุณสิอนุญาตหรือบ่อนุญาตนี่กะไม่ใช่ประเด็นว่าสั้นนะคะเบ้ยบ่ธรรมดาอ่ะฮะไม่ธรรมดาไพ่ The Temperance ราศีธนูการเปลี่ยนแปลงครั้งเนี้ยเรามาดูพลังงานของคุณหน่อยซิทำไมเขาถึงอยากกลับมา อยากรู้เหลือเกินนะจ๊ะเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะคะ แต่แม่หมอเชื่อว่าคุณน่าจะสวยขึ้นรวยขึ้นหรือดูมีดีมากขึ้นแหละนะคะ มาขอดูไพ่ใบแรกพลังงานคุณหน่อยไพ่ขึ้น Prince of Pentacles คุณมีรวยแน่นอนตอนนี้ คุณน่าจะมีตังค์กว่าเดิมจากแต่ก่อนนั้น จากที่เขารู้จักจากแต่กูบอกง่ายๆตอนฮู้จักเจ้าแรกๆกับเจ้าก็บ่มีตังค์อะนะ <laughs> ประมาณนั้นเขาก็เลยเทแม่นก็แม่นบ่ตอนนั้นคุณอยู่อาจจะอยู่ในช่วงที่ชดใช้วิบากกรรมงานก็บ่ดีเงินก็บ่ดีนะคะ เขาก็เลยถิ่มเทได้หมดนะคะ เหตุผลคนเฮานะคะ ถ้าไม่มีผลประโยชน์ด้วย ไม่มีผลประโยชน์ร่วมบ่มีผู้ใดอยากให้ไฟเดี๋ยวอันนี้เรื่องจริงนะ อันนี้แม่หมอขอการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าคุณเป็นฝ่ายรับฝ่ายเดียวบ่มีผู้ใดให้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ ถ้าคุณจะรอแต่เงินจากเขาฝ่ายเดียว หรือรอได้จากเขาฝ่ายเดียว ไม่มีใครนะคะ จะให้คุณฝ่ายเดียว แรกๆก็อาจจะรัก แรกๆก็อาจจะหลง แรกๆก็อาจจะ ยอมทุกอย่าง แต่ไม่มีใครนะคะ จะมานั่งให้คุณตลอดเวลานะจ๊ะ ฉะนั้นการที่จะมีคู่คุณต้องรู้จักหาเงินเจ้าของเองด้วยนะคะ แม่หมอเห็นหลายคู่นะคะว่า อยู่บ้านเถอะเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองนะคะ เมื่อไหร่คุณไม่มีงานทำนั่งแบมือขอเงินอย่างเดียวนะคะ ไม่ว่าชายว่าหญิงสิเป็นคือกันหมดนะคะ อีกแล้วเปลืองอีกแล้ว กระเป๋ามีอะไรหลายใบซื้ออะไรนักหนา แต่ต่อเติมอีกแล้วรถเนี่ยเติมอะไรนักหนา เปลี่ยนอะไรนักหนาอะไรรถเนี่ย <laughs> แม่หมอแม่หมอสัมภาษณ์ <laughs> ต่อค่ะ Prince of Pentacles นะคะธาตุดินคุณมีตังค์มากขึ้นนะปัจจุบันนี้นะ ขอดูต่อค่ะ พลังงานของคุณเป็นเช่นไร Queen of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุม คุณเป็นคนที่ชัดเจน รักษาคำเว้าคำไหนคำนั้น เป็นผู้นำแน่นอนนะคะทำงานส่วนตัวแน่นอนนะคะ ตอนนี้นะ จะน้อยใหญ่ได้หมดนะคะ ได้หมดนะคะ The Judgment ไพ่แห่งโชคชะตาดวงกำลัง จะทำให้คุณ จากที่คุณเคยชดใช้วิบากกรรม ถูกทิ้ง ถูกเท ถูกคนรักหมางเมิน ถูกคนรักไม่เอาใจใส่ หรือคนรักเลิกเปย์เลิก support เลิกเอาใจใส่ เลิกเลิกอะไรทั้งหลายแหล่คือการสูญเสียคุณผ่านมาละ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ บางท่านก็ถามว่าฉันไม่เคยทำอะไรทำไมฉันจึงถูกถูกกรรมเล่นเล่นกรรม เฮ็ดเฮ็ดให้เสียเงินเสียทองเฮ็ดให้เสียใจ มีคนเฮาไม่มีใครรู้นะคะ ว่าทำอะไรไว้อดีตชาติ บางท่านก็ชาตินี้แหละ บางท่านอดีตชาติไม่มีใครรู้นะคะ ไม่งั้นคงไม่มีคนเกิดมารวยคนเกิดมาจน เพราะคุณทำมาตั้งแต่ชาติที่แล้วนะจ๊ะ ฉะนั้นนะคะกายาซีวีอินหลายเอาเอาณปัจจุบัน เอาแค่ณปัจจุบันนะคะ คุณรวยขึ้นนะคะ เขาจึงติดต่อกลับมา แล้วคุณก็อยู่ในช่วงที่หมดกรรมแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างคุณแล้วว่าไงกำลังอยู่ในช่วงเสวยบุญเนาะนะคะมาต่อค่ะ The Star ราศีกุม คุณเป็นคนราศีกุมไหมจ๊ะนะคะ แต่เขาเป็นคนรวยเนาะรวยเขาอาจจะรวยกว่าคุณนะ แม่หมออ่าไผรวยกลัวบ่ใส่ประเด็น แต่ energy ของคุณตอนนี้รวยรวยกว่าตอนที่เขารู้จักคุณใหม่ๆบอกง่ายๆเนาะรวยกว่าตอนที่คุณรักกันใหม่ๆว่าสั่นนะคะ ฉะนั้นนะคะเขาก็เลยเห็นข้อดีเฮ้ยคุณเปลี่ยนไปเฮ้ยคุณรวยขึ้นเฮ้ยคุณหน้าแบบหน้าหลงไหลเฮ้ยอยู่ได้เฮ้ย เฮ้ยเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงไปโดยที่ไม่มีเขาแล้วดูดีขึ้นกว่าเดิม สวยขึ้นกว่าเดิม เป็นคนที่รวยสวยหล่อเลือกได้ หรือถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อเลือกได้ มีเสน่ห์เป็นเป็นที่ต้องตาต้องใจเป็น energy ที่มีแต่คนแลนเข้าหา เป็นคนที่ใครๆก็พร้อมที่จะไล่ล่าได้เหมือนทั้งชายและหญิง เอาเป็นเปรียบเทียบกันเอาเอง บางท่านก็เป็นราศีกุมเลย อยู่ในจุดที่สปอตไลท์ส่องอะค่ะนะคะ งานออนไลน์ งานที่มีแต่คนต้องการตัว งานงานเรือนร่าง งานอีเวนต์ต่างๆ ได้หมด หยิบจับยังก็ได้ตังค์หมดเบยบ่ธรรมดานะคะเขากลับมาเพราะคุณมีดีมากกว่าเดิมแน่นอนนะคะแล้วการกลับมาของเขาคนนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่นะคะเข้ามาเบิ่งกันนะคะว่า เกิดอะไรขึ้นในกอไผ่ขอดูแค่สี่ใบพลังงานนะคะเกิดอะไรขึ้นในกอไผ่นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนเขาจะติดต่อมาหาคุณถ้ายังไม่ติดต่อแต่บางท่านก็ติดต่อมาแล้วแต่อยู่ในช่วงคอนแทคอยู่ในช่วงดูใจอยู่ในช่วงปรับปรุงปรับเปลี่ยนอยู่ในช่วงเป็นเพื่อนเป็นมิตรทำงานร่วมกันได้หมดนะ Eight of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะมาต่อค่ะนะคะ The Lover ราศีมิถุนคนรักเก่าแฟนเก่าคนที่เคยคุณรักและหลงเสน่ห์เขาเขาก็หลงเสน่ห์คุณนะเป็นคนที่ด้ายแดงผูกแขนกันไว้ไปไส กะยังบ่ลืมกันนะจ๊ะไปไสกะยังโหยหาซึ่งกันและกันตรึงตราตรึงใจประมาณนั้นนะจ๊ะฉะนั้นดีใจด้วยค่ะนะคะมาขอต่อค่ะ Lover ราศีมิถุนนะคะ ไพ่ใบนี้ Seven of Pentacles นะคะรอการพัฒนารอความชัดเจนรอรอรอระยะเวลาให้คุณหายโกรธด้วยก็ได้บางท่านก็ยังไม่ทันลืมอดีตเก่าๆที่เฮ็ดทำร้ายใจกันไว้อะบางคนก็ทำร้ายกันไว้ไม่ตรงก็อ้อมแต่ทำให้มีความรู้สึกว่ากินแหนงแข้งใจอะค่ะประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อยังรอให้หายโกรธหาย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 งอนกันก็ได้ได้หมดนะจ๊ะนะคะมาขอดูต่อหน่อยซะ Five of Cups นะคะคนรักเก่าแฟนเก่าคนที่จบกันไปแล้วนั่นแหละคนนั้นแหละเป็นใช่คนคนเดียวกันไหมที่นึกถึงอ้อในกอไผ่ธาตุน้ำกรกฎพิจิกเมนนะคะได้หมดเนาะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะบางท่านก็ยังลืมอดีตเก่าๆไม่ได้เลยยังมีหวาดระแวงไม่มีผู้ใดลืมได้ดอกค่ะแต่กาลเวลาจะทำให้คุณเยียวยานะคะขอดูหน่อยสิ่งที่อนาคตจะเกิดขึ้นในคุณสองคน Six of Wands เป้าหมายของเขามีไว้แล้วคือคุณ การวางเป้าหมายไว้แล้วคือคุณ เราสองคนต้องไปนำกันประมาณนั้นนะคะเป้าหมายมีไว้พุ่งชนคือคุณกับเขานี่เขาคิดไว้นะนะจ๊ะมา ต่อค่ะ ไพ่ขึ้น Three of Pentacles การติดต่อการเริ่มต้นคุยการ contact ใหม่เขาจะต้องมีคนสื่อกลางนะคะหรือสื่อกลางของคุณอาจจะเป็นออนไลน์ก็ได้นะใช้แพลตฟอร์มสื่อกลางนะคะไม่ใช่โทรมาโดยตรงแบบชนิดว่าใช้โทรเลยแบบนั้นว่าแมนอาจจะแบบใช้แพลตฟอร์มจากเพื่อนหรือคนรู้จักก็ได้นะ หรือมาจากงานก็ได้นะคะเอางานมาอ้างก็ได้ได้หมดนะคะติดต่อมาเนาะร่วมงานกันนะอะไรประมาณนั้นนะคะ น่าจะมีประเด็นหึงหวงกันเกี่ยวกับเรื่องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากได้สถานะอีกฝ่ายหนึ่งไม่อยากให้นั่นแหละค่ะที่มีประเด็นกันเนาะหรือเจ้าชู้แหละพูดง่ายๆนะคะแต่ท้ายที่สุดนะคะ The Chariot นะเขาจะยอมคุณเขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณเขาจะเป็นคน take action และจะลงทุนในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ วาสันวาสัน แต่ความสัมพันธ์ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ อาจจะหยุดนิ่งกันไปนาน ความรักจบสิ้นไปแล้ว แต่ที่ไม่ลือฝืนไม่ให้มันดีมันเป็นไปบ่ได้ภายในพริบตา ไฟ Four of Swords คือความนิ่งความสัมพันธ์ที่ผ่านกันแล้วห่างกันไปแล้ว คือเหมือนเริ่มต้นใหม่จีบเป็นใหม่อะค่ะ ประมาณนั้นนะคะ แต่เขารักคุณนะ แม่หมอเชื่อว่าเขารักคุณคุณก็รักเขาแล้วแต่อาจจะวางเชิงกันแน่จักหน่อย อาจจะวางฟอร์มเล่นเกมกันแน่จักหน่อยนึงประมาณนั้นว่าเขาจะกลับมาเหมือนเดิมไหมเป็นคนเดิมอยู่บ่หรืออันเป็นลูกไม้คือเก่าบ่เล่นเกมคือเก่าบ่หรือสิเอาแบบนะสิเอาจังใดยังสิเป็นเจ้าชู้ จับบ่ได้บ่มีหางเอาหมดจังซี่บ่ประมาณนั้นนะจ๊ะเบ้ยบ่ธรรมดานะจ๊ะนะมาเบิ่งต่อค่ะ การเริ่มต้นใหม่ช้าแต่ชัวร์นะการเริ่มต้นครั้งเนี้ยมีการพัฒนาแบบระแวดระวังมีการพัฒนาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปมีการพัฒนาแบบไม่เร่งรีบนะคะเพราะการคุณได้บทเรียนมาแล้วเนาะนะการเร่งรีบไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นประมาณนั้นนะคะเพราะความรักมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนนะคะแล้วคุณก็ยังบ่ทันลืมอดีตเก่าๆนะคะมาเบิ่งต่อค่ะอยากรู้อีก คุณโฟกัสที่งานมากกว่า ส่วนเรื่องความรักค่อยเป็นค่อยไปนะ Prince of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะแล้วความสัมพันธ์จะจบลงเช่นไรนะคะ ความสัมพันธ์คนที่เคยทำร้ายคุณที่เป็นรักซ้อนรักสามเศร้าคนที่ไม่ทำตามกฎกติกากอตอนเป็นแฟนกันนะคะฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะคนนั้นแหละคนที่ไม่ทำตามกฎกติกาจะด้วยตั้งใจหรือว่าตั้งใจกับพูดถึงทรยศหักหลังจะตรงหรืออ้อมเป็นมด แล้วเรามาดูกันนะคะคนคนนั้นจะทำอย่างไรจะกลับมาแล้วเป็นอย่างไรจะทำให้ชีวิตคุณเป็นเช่นไรและแนวโน้มความสัมพันธ์สิเป็นอย่างไรมาดูต่อค่ะอยากรู้เหลือเกินละเอียดรอบคอบ ว้าว The Sun คนเกิดวันอาทิตย์ได้หรือเขาเป็นเด็กกว่าก็ได้นะคะ แล้วมาดูพลังงานของคุณหน่อย The Justice ราศีตุลคุณเป็นคนที่รักความยุติธรรม ความยุติธรรมแล้วก็เป็นคนที่ อ่าคุณสองคนหนึ่งน่าจะเป็นเด็ก แล้วก็สองเป็นอะไรที่มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงขออีกใบหนึ่งแล้วกัน หนึ่งถ้วยนะคะ นะเดี๋ยวค่อยหงายใบสุดท้าย อ่าหงายใบสุดท้ายนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันไพ่ขึ้นใบสุดท้ายก็คือ The Empress นะคะฉะนั้นนะคะแม่หมอจะบอกงี้คุณเขากลับมางวดเนี้ยหนึ่งคุณกับเขาน่าจะมีความแตกต่างเป็นเพราะเด็กเขาเด็กกว่าก็ได้และหรือคุณ เป็นเด็กก็ได้หรือคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ได้หรือเขาก็ได้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ถ้าเป็นพลังงานของเขาเกิดวันอาทิตย์แต่เขาเป็นเด็กก็ได้นะแต่คุณเป็นคนที่รักความถูกต้องเป็นคน รักความ ตรงแล้วก็อะไรที่อยู่ออกนอกกรอบกฎกติกาของสังคมของชีวิตคู่คุณไม่เอาเลยคุณพร้อมตัดจบ หรือบางท่านนะจบกันเพราะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างหรืออยู่ห่างกันไกลได้หมด หรือบางท่านก็เป็นคนที่มีความคิดมุมมองทางด้านศาสนาแตกต่างกันได้หมดแต่รักกันนะ เป็นรักที่ดีค่ะนะเป็นรักที่ดีนะคะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายขึ้น The Empress คุณเป็นคนที่ หาคนหาคนเปรียบได้ยากอะ ถ้าลู่ที่เขามีในตลาดอาทิเช่นเขามีกี่คนบ่หูล่ะนะคะ คนที่เขาไปคบไปดิวนู่นนี่นั่นกี่คนกระซัง แต่ผลสรุปสุดท้ายไม่มีใครคุณสมบัติเหมือนคุณสักคน เคยเคยเคยได้ยินคำว่าเพชรอยู่ไสกับฉายแสงเพชรอยู่ดีนะคะ คนมีดีบ่ต้องย่านสิอยู่ในตม ก็ยังฉายแสงบอกง่ายๆคุณประมาณนั้นแหละ มี energy ประมาณนั้น energy ของคุณเป็นคนที่มีค่า energy ของคุณอยู่ตรงไหนก็คนดีอ่ะ คนไม่ดีอ่ะก็คือคนไม่ดี มี energy ดีอ่ะ มี energy เก่ง มี energy หาเงินเก่ง energy เป็นคนดี เป็น energy ที่มีความพร้อมในทุกด้าน ไม่มีใครก็อยู่ได้ คุณไม่ได้ไล่ล่า แต่นะคะ เขาจะทักมาหาคุณเอง ถ้ายังไม่ทักมานะ นะ ทักมาเพราะว่าหนึ่งคุณรวยขึ้น <laughs> แน่นอน สวยขึ้น หล่อขึ้น หรือก็ว่ากันไป แต่เขามองเห็นอนาคตกับคุณนะ ส่วนคุณสิไปต่อหรือพอส่ำนี้บ่อันนี้แม่หมอบ่มีหน้าที่จัดนะคะ อยู่ที่คุณเลยนะคะ แต่กลับมาเพราะคุณมีดีนั่นแหละ คุณรวยขึ้นหล่อขึ้นดูดีขึ้น แล้วก็สวยขึ้นด้วยนะคะ มีช่องทางรวยขึ้นนะคะว่ายังไงผู้ใดก็อยากไปกับคนที่มีช่องทาง ยิ่งเสียดายคนที่เคยเทคุณ คนที่เคยทิ้งคุณ จะเสียดายคุณต่อเมื่อคุณไปไกลกว่าเขาเยอะประมาณนั้นนะคะ นี่แหละเกิดการเสียดายกับการการที่หลุดคุณหลุดมือ แต่ก็เลยทักมานะจ๊ะ ส่วนคุณบอกว่าสิไปต่อหรือพอส่ำนี้นี่เป็นสิทธิ์ของคุณได้หมด ถ้าคุณจะไปต่อขอดูหน่อยเซขออีกแค่ใบเดียวนะ ถ้าไปต่อสิรอดบอก็ไผ่กับบรุษอะ ขอดูนะใบไปต่อ มีการกลับมาแน่นอน ถ้าไปต่อได้สายสัมพันธ์อีกนะคะ ขอดูถ้าไปต่อแล้วดีไหมขออีกแค่ใบเดียว โอ้ย <laughs> ถ้าไปต่อกับคนเจ้าชู้อย่าไปเด้อมีแต่ปัญหา มีแต่ขวากหนามนะคะ ไปก็เหมือนเหมือนเดิมรอบเดิม อีรอบเดิม เข้าใจคำว่าอีรอบเดิมปะอีรอบเดิมก็คืออันเอากระบู เอาอีปูไปใส่ในกระด้งนะคะ เดี๋ยวก็วนออกมาอีรอบเดิม เดี๋ยวก็กลับไปเป็นรอบเดิมอีกคือเก่านะคะ อันนี้นะคะ คลิปนี้เหมาะกับการ move on convert จ้ะต่อให้คุณให้เขากลับมานะคะ ฉะนั้นการให้คนกลับมาคุณต้องดูนะว่าเขาจริงจังหรือจริงใจหรือแค่เล่นเกมนะคะ ฉะนั้นอันนี้กลับมาแค่ต้องการเล่นเกมในความสัมพันธ์เท่านั้นนะคะแต่ถ้าไปต่อในความสัมพันธ์ดูไม่ยากค่ะ ผู้ใดจริงจังหรือว่าจริงจัง แต่เขาเป็นคนมีตังค์ จะเล่นเกมในความสัมพันธ์ แต่จะไม่เล่นเกมหัวใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งส่วนคุณสิเอาต่อหรือว่าเอาอันนี้แล้วแต่แต่แม่หมอเชื่อว่าคุณไม่ไปต่อ และขอ move on ไปหาคนถัดไปประมาณนั้นนะคะ เพราะคุณบ่เชื่อใจอีกแล้ว แล้วก็เชื่อใจไม่ได้ด้วยในคลิปนี้ <laughs> ลงเอยคือคุณบ่เอาประมาณนั้นนะคะ ต่อให้เขากลับมาง้อแต่พฤติกรรมสวนทางกันมาม่าหายหายประเภทที่แบบ ชอบคิดว่าตัวเองเสน่ห์เกินต้านอะไรประมาณนี้นะคะ เอาเป็นว่าปล่อยเขาไปต้านเขาผู้อื่นกันแล้วกันนะคะ คุณก็ move on หน้าที่ที่ดีที่สุด หน้าที่ที่รักตัวเอง หน้าที่ที่ให้เกียรติตัวเอง หน้าที่ที่กับตัวเองเพื่ออนาคตคือคุณต้องตัดใจนั่นเองนะจ๊ะเอาเป็นว่าจะอินหลายนะคะ แม่หมออินผู้เดียวกับพ่อแรงแล้วนะคะ จบแบบสไตล์คนรักตัวเอง ไม่ว่าคุณจะมีครูหรือไม่มีครูนะคะ แม่หมออยากให้ทุกคนตื่นกับความคำว่ารักตัวเองนะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ถ้าใครมีคำนี้รักตัวเองให้มากกว่าสิ่งอื่นใด เราจะรู้ว่าใครคนนั้นเขา support เราไหม ไปใน way เดียวกันไหม ดูแลเราได้ไหม หรือจะเป็นฝ่ายที่ให้เราฝ่ายเดียวไหมอะไรใดๆได้หมดนะคะ เอาเป็นว่าขอบพระคุณทุกคนเลยนะจ๊ะ ที่ติดตามทั้งไมค์และเกานะ ใครสนใจคอร์สเรียนออนไลน์ไพ่ยี่สิบสี่ก็ทักมาเด้อนะคะ ใครสนใจสินค้าต่างๆก็ทักมา ใครสนใจดูดวงฟรีไปที่ช่องสีดำค่ะ ใครสนใจอยากติดต่อแม่หมอไม่รู้ว่าจะติดต่ออย่างไรกดเข้าไปคำที่ว่าเพิ่มเติมสิมีสองทางติดต่อแม่หมอจ้ะนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เป็นเทวดานางฟ้าของแม่หมอผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะจ๊ะ ขอบพระคุณนะตรงนี้นะคะ และคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะคะแม่หมอชอบอ่านคอมเมนต์มากเลย ก็จบขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลมาเทมารวยแล้วรวยอีกขอให้เงินล้นทับและขอให้รักดีๆไล่ล่าทุกคนเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า